สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สมาสถานีโหราศาสตร์นาชาติ Channel นะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ดิฉันนะคะ อาจารย์ณัฐพัฒน์หินอ่านใจนะคะ วันนี้พิเศษมากๆเลย เราได้เชิญ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้หรือเป็นกูรูเกี่ยวกับอักษรรูนน่ะนะคะ วันนี้อาจารย์กิตตานนท์จิระวงศ์นะคะ หรือว่าอาจารย์ต้นของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์ต้นเนี่ยเดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึง ตื่นเต้น เพราะว่าตอนงานกาชาดเนี่ยค่ะ ได้ดูดวงกะเอ่อเขาเรียกการกุศลการงานกาชาดอาจารย์ต้นคิวแน่นมาก แล้วเป็นอาจารย์ท่านเดียวที่ใช้แค่ศาสตร์เดียวไม่ใช้ศาสตร์อื่นเลย เพราะว่าอันนี้จะเป็นคนเชียร์ให้อาจารย์ เชียร์ลูกค้าให้อาจารย์ อาจารย์ใช้อักษรรูน อยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์ใช้มานานหรือยัง
ครับ
หรือว่าจุดเริ่มต้นของการใช้อักษรรูนเนี่ยให้อาจารย์เล่าเป็นทริคนิดหนึ่งอะค่ะว่าเริ่มจากอะไร
<coughs> ก็เดิมทีเนี่ยผมผมเป็นวิศวกรนะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจะ
ค่ะ
retire ตัวเองออกจากราชการ
ค่ะ
นะก็ศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องโหราศาสตร์
ค่ะ
แต่ตอนนี้มาชอบ
ค่ะ
นะฮะมาชอบของอักษรรูนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าการทำนายของรูนเนี่ยค่อนข้างจะชัดลึก
ค่ะ
นะฮะเป็นอะไรที่แบบ อ่าโบ๊ะบ๊ะมาก
โบบะเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าโบ๊ะบ๊ะเลยแบบ
ใช่
แบบเจาะลึก
ค่ะ
ตอบตรงแบบไม่มีกั๊กเลย
อ่าค่ะ
อ่าก็เลยก็เลยชอบแล้วอ่ารูนเนี่ยเขาเป็นได้ทั้งหินทั้งไม้ทั้งไพ่มีให้เลือกเยอะ
ค่ะ ขอแค่ให้มีอักษร
ใช่ครับแล้ว
อาจารย์อ่านได้หมด
ได้ครับแล้วก็ก็เลยเริ่มศึกษามาตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเรียนกับอาจารย์ที่เป็นคนไทยด้วยฝรั่งด้วยนะฮะแล้วก็มีตำรับตำราอะไรเงี้ยก็คือค้นคว้ามา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลอดตลอด
ค่ะอืม
ตอนนี้ก็เลยก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจในอักษรรูนมากก็เลยไม่รับศาสตร์อื่นเลย
มั่นใจ ไม่รับศาสตร์อื่น อาจารย์ อาจารย์ศึกษาวิชานี้หรือว่าสอนวิชานี้เนี่ยมานานหรือยังคะอาจารย์
อ่าผมสอนมาคือคือถ้าดูดวงเนี่ยดูมานานแล้วแต่ว่าที่เริ่มสอนเนี่ยก็เริ่มเริ่มจากสักปีกว่าๆนี่เอง
ค่ะ นานแล้ว ปีกว่าๆใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มาก อันนี้คือเซอร์ไพรส์เพราะว่าเพิ่งมารู้หลังจากที่เราคุยกันก่อนที่จะมาเข้ารายการ อาจารย์ทำไพ่เองด้วย
ใช่ครับใช่
เป็นคน คือเขาเรียกว่าทำเองไม่ใช่หรอก ต้องเป็นโรงพิมพ์เนาะ อันนี้พูดผิดเนาะ
อ่าลงพิมพ์
ก็คือเป็นคนคิดค้นในเรื่องของรูปแบบของไพ่ ขออนุญาตนะคะ อาจารย์ขออนุญาตหยิบไพ่นิดนึงได้ไหมคะอันนี้อ่ะ
ครับ เชิญครับเชิญครับ
อันนี้คือ
อ๋ออันนี้เป็น
อันนี้ไพ่ครูไหมอาจารย์
เป็นไพ่ครูครับเป็น
จะเรียกว่าเป็นไพ่ครูก็ได้
เป็นเป็นเอ่อเทพที่ผมหยิบขึ้นมาเพื่อเพื่อวางไว้กำกับพลังงาน
อ่ะฮะ โอเค อันนี้ อันนี้คืออะไรอะคะอาจารย์
อ่าองค์นั้นเป็นเป็นพระเทวีเฟย่าครับ
พระเทวี
เฟย่าครับ
คร่าวๆนิดนึงว่าคือใครคะอาจารย์
อ่าเป็น ถ้าพูดถึงเนี่ยเขาเป็นเทพฝั่งวาเนียคือคือเทพเนี่ยจะมี
อะค่ะ หลายฝั่ง
สองสองฝั่ง
อ่ะค่ะสองฝั่งค่ะ
ฝั่งเอเชียกับวาเนียแต่ว่าองค์นี้เนี่ยเป็นที่สุดแล้วก็คืออ่าถ้าใครได้ดูดูหนังเนี่ยจะรู้ว่าจะมีนางฟ้าดำ
ค่ะ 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 อ่าฮะ
ที่เขาเรียกว่าวากิลี่
อ๋อโอเค
พระนางเนี่ยเป็นหัวหน้าเลยเป็นนางพญาวากิลี่
เนี่ยเก่ง
ครับ
โอเค
แล้วก็เป็นแม่มดด้วย
แม่มดด้วย
ครับ
ไพ่สวยมากอันนี้คือชมแบบจริงๆเพราะว่าเมื่อกี้นั่งตรงข้างล่างก่อนขึ้นมาเนี่ยขออนุญาตดูไพ่อาจารย์เลยไพ่อาจารย์สวยมากอันนี้คือไพ่ครูของอาจารย์นะคะ
ครับเอ่อที่เป็นครูหลักเลยเนี่ย
ครูหลักเลยค่ะ
จะเป็นโอดินฮะ
โอดินเทพโอดินใช่ไหมคะ
ครับโอดินเนี่ยเป็นคนที่คิดอักษรรูนขึ้นมา
อักษรรูนอ๋อ
ครับผม
โอเค
แต่เราก็มีไว้เพื่อ วางไว้สำหรับเวลาเราดูดวงเนี่ยจะท่านจะกันพวกพลังไม่ดี
ค่ะ อ๋อก็คือจะมีทั้งหมดสี่ใบไพ่ครูใช่ไหมคะ
ที่จะเข้ามา อ่าใช่ฮะคือคือพอมีโอดินเนี่ยก็ไม่ลืมอ่าพระชายาท่านอ่าอ่าพระเป็นมหมเหสี
ค่ะ พระชายาอะ มเหสีโอเค
ครับก็คือก็คือพระแม่ฟิก้า
อ่ะพระแม่ฟิก้านะคะ
ครับแล้วก็แต่ว่าองค์นี้เนี่ย
สุดท้ายค่ะ องค์นี้ค่ะ
เหมือนกระเสริมความรอบรู้ของเราอันนี้คือเฮมเดลครับ
ค่ะอันนี้คือใครคะ โอเค
ครับเฮมเดล
ก็คือถ้าเกิดเรามาเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะเล่ารายละเอียด basic นิดนึงว่าเป็นใครอะไรเงี้ยโอเค
อามีครับคือ ผมสอน
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนคนอื่นสอนที่ให้แบบมานั่งจำว่า
ค่ะ
อ่าอักษรนี้หมายถึงอันนี้นะต้องไปนั่งท่องแต่ของผมเนี่ยจะดึงตรรกะจาก
อ๋อ ค่ะ
จาก basic meaning เขาแล้วก็ตำนานเขาเข้ามาว่าอย่างสมมุติว่าอ่าอักษรแรกเนี่ยเป็นเฟฮู
ค่ะ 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 อ่ะค่ะ
นะฮะเฟฮูเนี่ย
เปียหูค่ะ
ก็ เป็นทั้งปศุสัตว์ด้วยนะฮะอ่าพื้นฐานเนี่ยเป็นปศุสัตว์
ค่ะ
cattle แล้วก็อ่า
ค่ะ
บางที่ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นอักษรของพระนางเฟย่า
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็เราก็จะให้ศึกษาว่าพระนางเฟย่าเนี่ย
คือใคร
ท่านรวยนะสวยนะเป็นถึงนางพญาวากิลี่ก็แปลว่าแสดงถึงความครบเครื่อง
อ่ะฮะอ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะว่าถ้าสมมุติ คุณมาดูเนื้อคู่
ค่ะ
และจับได้อย่างเงี้ย
อ่ะค่ะ
นั่นแปลว่าคนที่จะเข้ามาผู้ชายหรือผู้หญิงที่จะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นคนที่ครบเครื่องเลยทั้งสวยทั้งมีตังค์ทั้งมีฐานะ
อ๋อ ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
ขออนุญาตนะคะนี่ ที่อาจารย์กล่าวมาเมื่อกี้นี้
ครับ
ให้อาจารย์สวยมากแล้วกระดาษดีมากอันนี้ขอบอกแล้วก็อาจารย์เนี่ยจะเริ่มสอนนะนะคะเริ่มสอนก็คือ เริ่มวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสอนอาจารย์สอนเสาร์และอาทิตย์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเรียนวันละสามชั่วโมงเท่ากับว่าเรียนทั้งหมดเนี่ยสี่เสาร์ด้วยกันก็คือเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ครับสี่ครับ
ใช่เรียนวันละสามชั่วโมงนะคะแล้วก็เริ่มเรียนตั้งแต่ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะก็คือรวมชั่วโมงทั้งหมดและอาจารย์คิดมาให้แล้วเบ็ดเสร็จก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะจบคอร์สนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่าเรียนถูกมากแล้วรวมไพ่ด้วย
ใช่ครับ
สามพัน สามพัน นี่รวมไพ่ใช่ไหมอาจารย์
รวมครับ
โอ้อาจารย์แบบเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าคุ้มอ่ะอยากให้มาเรียนจริงๆแล้วนอกจากจะสอนเสาร์อาทิตย์แล้วเอาเผื่อคนที่เสาร์อาทิตย์ไม่ว่างต้องไปเที่ยวหรือต้องมีกิจกรรมกับครอบครัวก็ยังมีวันธรรมดาให้อีกก็คือสอนวันพุธ พฤหัสศุกร์สอนวันละสองชั่วโมงสิบสองครั้งนะคะสิบสองครั้งเนาะวันละสองชั่วโมงเริ่มสอนตั้งแต่เวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มอันนี้เรียนออนไลน์เท่านั้นแต่เมื่อกี้ที่เรียนเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีทั้งออนไลน์แล้วก็มีทั้ง onsite นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรียนวันธรรมดาพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยก็จะมีแค่ออนไลน์เท่านั้นเอาที่สะดวกค่าเรียนเท่ากันใช่ไหมอาจารย์
เท่ากันครับ
เท่ากันแล้วก็พิเศษอีกอาจารย์วันนี้อาจารย์มามีแต่สิ่งพิเศษให้พิเศษอีกอาจารย์จะคือเขาเรียกว่าถ้ารวมกันมาเรียนหลายคนถ้าเรียนมาแค่คนเดียวค่าเรียน สามพัน มาสองคนค่าเรียน ห้าพัน มาสามคนลดเหลือ เจ็ดพัน ถือว่าถูกมากอันนี้คือราคารวมไพ่หมดแล้ว
รวมไพ่ด้วยครับ
โอ้โหเฉลี่ยแล้วถือว่าคุ้มอะ
คือถ้าถ้าเรียนคุณต้องมีอุปกรณ์ไง
ใช่
นะฮะแต่ถ้าเกิดใครใครไม่เอาผมก็ไม่ได้ลดนะ <laughs> ก็เท่าเดิมเพียงแต่ว่าคุณถ้าถ้าถนัดหิน
<laughs> ค่ะ
ไม้ได้หมดเพราะผมสอนเป็นอักษร
ค่ะ เป็นอักษรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอักษรรูนเนี่ยอาจารย์อ่านได้หมดนะวันนี้อาจารย์มาเราก็ต้องพิเศษเลยวันนี้อยากให้อาจารย์ดูดวงให้ของคนทั้งเจ็ดวันเอาแบบคร่าวๆเอาความรักละกันเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะอาจารย์มาคนวันอาทิตย์ความรักของคนวันอาทิตย์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะอันนี้คือเป็นน้ำจิ้มนะเพื่อให้ดูวิธีการอ่านของอาจารย์นะ
นะครับ ครับ ความรัก ได้ครับ สมมุตินะครับวันอาทิตย์นะ
ค่ะวันอาทิตย์เลยค่ะอาจารย์เอาความรักเลยค่ะ
อ้อวันอาทิตย์นะฮะใครที่เป็นโสดอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอรักเก่านะฮะ
ค่ะ อ่ะ
รักเก่ามีโอกาสที่คนเก่าจะเวียนกลับมาคนเก่าเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่คนแค่รู้จักกันก็ได้
ค่ะ
นะครับแค่คนที่เคยรู้จักก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นอดีตแฟนหรืออะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ อ่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีคู่มีความรักอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะบ่งบอกว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนกับคุณจูงมือกันเข้าไปสู่โลกกว้าง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ นะส่วนใครที่มีประเด็นมีปัญหากันอยู่นะฮะก็ปรับความเข้าใจกันสามารถที่จะกลับมาสู่ความเป็นความรักเหมือนเดิมได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นไพ่แห่งอดีต
ของคนวันอาทิตย์อ่ะคนวันจันทร์ค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ คนเดี๋ยวจับเพิ่มเลยเนาะ
ได้ค่ะอาจารย์คนวันจันทร์ลุ้นลุ้นอาจารย์จับดีๆหนูวันจันทร์เลยอาจารย์
วันจันทร์ โอ้วันจันทร์ดีเลยครับอันนี้จะต่างกับไพ่เมื่อกี้นี้นะฮะอันนี้อันนี้เรียกว่าเยล่านะครับตัวนี้จะเป็นดากัสดากัสเนี่ยจะบ่งบอกว่าสำหรับคนที่ไม่มีคู่คุณจะได้พบรัก
<laughs> ค่ะ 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 อืมค่ะ
นะครับและเป็นคนใหม่เลย
ค่ะอันนี้วันจันทร์คนไม่มีคู่แล้วถ้ามีคู่แล้วอาจารย์
คนใหม่เลย ถ้ามีคู่แล้วเนี่ยลักษณะคล้ายๆกัน
อ่าลักษณะคล้ายกัน
อ่าอันอันที่แล้วเนี่ยเหมือนกับคุณจับมือกันไปนั่นคือคุณเก็บเกี่ยวความรักละ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันเนี้ยหมายถึงคุณกำลังจะเผชิญภัย
อ่ะค่ะ
อ่ะไม่ใช่ภัยเผชิญสิ่งดีๆ
สิ่งดีๆอ๋อ
ผจญโลกกว้างนะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวที่แล้วเนี่ยจะเป็นเป็นผลจากที่คุณคบหากันมาใช่
ค่ะ ค่ะ อดีต อ๋อ
ครับแต่อันเนี้ยเนี่ยจะเหมือนแบบเฮ้ยมาเรามารักกันแล้วเราก็สร้างอนาคตด้วยกันนะอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับ
อ่าโอเค ค่ะ สร้างอ๋อ โอเค
ส่วนคนที่มีประเด็นเนี่ยคือเหมือนจะบอกว่า
ค่ะ
อ่าน่าจะรับรู้วิธีแก้ไขปัญหาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณหนักนิดเบาหน่อยอะไรยังไงคือเรารู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของเราที่มันเป็นเป็นอะไรที่แบบไม่ดีอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้แล้วว่ามันจะต้องแก้ไขยังไงครับอันนี้ตัวนี้แก้ไขได้นะครับ
ต้องแก้ไขยังไงอ๋อโอเค อันนี้วันจันทร์นะคะอาจารย์
ครับ
วันอังคารค่ะอาจารย์ ความรักของคนวันอังคารเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าวันอังคาร โอ้วันอังคารเนี่ยถ้าถ้าเป็นคนโสด
ค่ะ
นะครับคุณมีโอกาสที่จะคบกับต่างชาติต่างภาษา
อ๋อ go inter ไปเลย
นะครับ go inter เลยนะครับหรือว่าอาอาจจะได้พื้นพื้นเอาแค่ง่ายๆว่าใกล้เคียงที่สุดก็อาจจะเป็นต่างภาษาถิ่นก็ได้
ค่ะ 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 ต่างถิ่นต่างภาษาต่างศาสนาอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่มาจากทางไกล
อ๋อโอเคค่ะ
นะฮะ แล้วก็เอาดีๆนะฮะเผื่อจะได้ประชาคมอาเซียนก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ โอ้ go inter ไปเลยไหนอาจารย์ขอดูไพ่อันนี้หน่อยได้ไหมคะ
เพราะว่า อ่า
สนใจหนูได้จำอันนี้ไว้ อย่างเงี้ยค่ะ
ไลโดฮะไลโด
โอเค
อ่าส่วนคนที่มามีคู่อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คนมีคู่อยู่แล้ว
อันนี้ก็อ่าประคับประคองกันดีๆหน่อยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณจะห่างไกลกัน
ค่ะ อ่า
แต่อาจารย์ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเลิกลาหรือว่าคุณจะมามีปัญหาอะไรกันนะฮะเป็นแค่ว่า
ค่ะ อาจจะเป็นด้วยงาน
ด้วยงานใช่นะฮะอาจจะต้องมีการติดต่อทางไกลกันคุยกับแฟนคุยกับอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเค โอเค ค่ะ โอเค
นะครับสำหรับคนที่มีประเด็นอันนี้คือคืออาจจะมีการตัดสินใจที่จะเดินจากกันนะ
โอเค ได้
นะที่มีประเด็นเลยแต่ว่าข้อดีของไลโดก็คือว่าคุณจากไปโดยที่
ค่ะ ค่ะ
happy
อ๋อ จากกันดี ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้ามีเหตุที่ต้องแบบว่าแยกย้ายกัน
ใช่
ก็แยกย้ายกันดี
ใช่มันเหมือนกับต่างคนต่างไปหาอนาคต
อ๋อ
ซึ่งอาอะไรอย่างนี้นะครับ
โอเค ค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
วันพุธ เมื่อกี้อังคารแล้วเนาะ
วันพุธ
วันพุธค่ะ
อ่าวันพุธ
ค่ะ
วันพุธได้แมนนัส
แมนนัส
สำหรับคนที่เป็นคนโสด
ค่ะ
คุณจะคุยกับคนมากมากอาจจะเป็นเรื่องโซเชียลนะครับแต่ถ้าเกิดคุณพบอย่าเพิ่งคบนะ
ค่ะ
ไปพบใครที่เป็นแมนนัสเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะเจ้าชู้
เจ้าชู้
เจ้าชู้
พูดว่ามีเสน่ห์ได้ไหมอาจารย์ช่วงนี้
โอ้คนนี้นี่ร้ายกว่าจะมีเสน่ห์
หรือว่า ไหนขอดูหน่อยได้ไหมอาจารย์หนูจะได้จำหน้าไพ่นี้ไว้อาจารย์
นะ คือเขาคุยคุยเหมือนคุยสนุกคุย
ค่ะ
คุยผ่านสื่อคุยกับทุกๆคน
อ๋อคุย คุยได้เรื่อย
ใช่นะครับ
อัธยาศัยดี
ถ้าเราถ้าเราคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราเป็นคนโสด
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ใช่คนเจ้าชู้เนี่ย
อ่าฮะ
คุณระวังว่าช่วงนี้คุณจะเจอ
อ๋อก็คือกลับด้านกัน
นะครับ
ถ้าเราไม่เป็นเองก็ระวังไปเจอ
ใช่ แต่สำหรับคนที่มีคู่
ค่ะ
นะฮะมีคู่มีความรักอยู่แล้วถ้ายังไม่ได้แต่งงานนะอันนี้
ค่ะ
happy เลย
แฮปปี้เลย
มีโอกาสที่จะได้เข้าประตูวิวาห์เลยล่ะนะครับนะมีโอกาสได้คุยกัน
อืม อ่า
นะว่าว่าจะไปลักษณะ
อ่ะ
ว่า มีพิธีบุญไหมทำบุญงานบุญอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
งานงานมงคลอย่างนี้อ่า อย่างนี้นะคะอาจารย์
ส่วนคนที่มีประเด็นหรือมีปัญหากันเนี่ยอาจจะต้องใช้ใช้พื้นที่หรือคนหมู่มากเนี่ยเข้ามาเคลียร์
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับอาจจะต้อง
ต้องมีคนกลาง
ใช่อาจจะต้องมีคนกลางมีการทำอะไรผ่านโซเชียลกันบ้างนะฮะแล้วก็อาอาจจะต้องมีมีการรวมตัวกันเยอะๆที่จะได้ไปเจอเขาไปง้องอนเขาในลักษณะอย่างนี้
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อโอเค
นะครับ
ได้ค่ะอันนี้
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ต้องการจะเลิกนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ยโอเค
โอเค
คุณเลิกแล้วคุณคุณเข้าสู่สังคมได้เลยสบายๆ
อ๋อโอเคได้ค่ะอ่ะอันนี้ก็คือวันพุธแล้ววันพฤหัสค่ะอาจารย์
นะครับ พฤหัส
พฤหัส
อ๋อตัวนี้อ่าไพ่ตัวนี้เป็นไพ่สูงส่งนะอันนี้
อันนี้เป็นไพ่อะไรคะอาจารย์
อ่าเขาเรียกว่าอันจิสอันจิสเนี่ยคือตัวแทนของพวกวากิลี่
อัน โอเค ค่ะ
คือแบบนางฟ้าสูงส่งเลยนะครับถ้าเป็นคนโสดเป็นคนโสดนะจำไว้ดีๆนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีอะไรที่เหนือกว่าคุณ
ค่ะ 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 ค่ะ
อาอาจารย์จะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งอายุมากกว่า
ค่ะ อ่า
หรือนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ต้องทั้งหมดหรอก
ค่ะ ค่ะ
หรือฐานะดีกว่า
ตำแหน่งหน้าที่การงาน
ใช่ครับแล้วหรือว่าสติปัญญาดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ
โอเค โอเคค่ะ อ่า
หรือว่าเขาอาจจะเป็นข้าราชการก็ได้
มียศมีตำแหน่ง
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
นะส่วนคนที่
มีคู่อยู่แล้ว
ที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการการที่ได้คุยกันเหมือนแบบอัพฐานะขึ้นนะฮะอัพฐานะขึ้นนะครับอย่างแค่เป็นกิ๊กเป็นกั๊กก็อาจจะขยับขึ้นมานะครับก็คือตามนี้เพราะว่าอันนี้คือเรื่องของข้างบนแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ โอเค โอเค
นะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่มีประเด็น
ค่ะ
นะครับนะถ้าอยากจะงอนง้อกันนะเนี่ยพึ่งผู้ใหญ่นะ
พึ่งผู้ใหญ่ค่ะ
พึ่งผู้ใหญ่ครับผม
โอเควันวันศุกร์วันศุกร์ค่ะซึ่งมีคนอยากรู้หลายคนมากนะคะวันศุกร์นะคะขอวันศุกร์เจ๋งๆเลยนะอาจารย์
<laughs> โอ้วันศุกร์วันศุกร์เนี่ยได้ไพ่ที่เป็นความลับนะฮะ
ขอขอดูหน่อยได้ไหมคะอาจารย์เดี๋ยวหนูถือให้นะคะ
ครับเป็น เป็นเพอร์โทเนี่ยอ่าถ้ามีใครเข้ามาแนะนำว่าว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจ
ค่ะ อย่าเพิ่งให้รอก่อนเนาะโอเค
นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นไพ่ของอ่าถ้าถ้าคนมีคู่อยู่แล้วก็ให้ระวังเรื่องเรื่องมือที่สาม
ค่ะ อ่ามือที่สาม
แต่จริงๆแล้วอย่าไปอย่าไปพะวงเรื่องมือที่สามนะผมผมเวลาผมสอนลูกศิษย์เนี่ยผมจะไม่ไม่อยากให้เขาไปมุมนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ว่าเกรงใจลูกดวงเลยล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันอาจจะมีแค่ปัญหาว่าเขาไม่คุยอะไรกัน
อืมค่ะ
ตรงๆอะไรอย่างนี้เพราะผมเคยเจอเคสว่า
อ๋อ ค่ะ
อ่าไปทายสมัยนู้นเนี่ยนะยังเด็กๆอยู่เนี่ยผมทายว่าเขามีมีมีกิ๊กมีกั๊กอะไรเงี้ย
ค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วแฟนเขาแค่โกหกเอาเงินไปดาวน์รถแค่นั้นเอง
อ๋อแค่บอกความจริงไม่หมด
ใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเป็น
อ๋อ มีปัญหาใหญ่โต
บ้านแตกเลยเป็นเพ่อเราทำนายเนี่ย
อะค่ะ
อ่าผมก็เลยก็เลยหลังๆมาเนี่ยก็ใช้วิธีว่าเออมีอะไรต้องคุยกัน
ต้องระวังนิดนึงเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ นะแต่ว่าคนโสดเนี่ยระวังหน่อยนะครับระวังหน่อยนะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะมาหลอกเราด้วย
เออ ค่ะ ค่ะ อ๋อคนโสดนะต้องระวังนะคะมีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกนะ
นะครับ ครับ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่า ไม่เอาแล้วอยากจะเลิกมีประเด็นหรืออะไรเงี้ย
อ่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ขาดนะเลิกไม่ขาด
ไม่ขาดอ๋อเลิกไม่ขาดใช่ไหมอืมแล้วถ้าคนมีคู่อะคะอาจารย์
เลิกไม่ขาด นะครับเลิกไม่ขาด เอาคนมีคู่เนี่ยอ่าก็ก็อย่างที่ผมบอกก็คือระวังการที่พูด
ค่ะ ปิดบังความลับซ่อนเร้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ปิดบังอะไรไว้อะไรนะครับอาจจะแค่สิวๆก็คือประมาณว่าหลอกเอาตังเมียหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแนวนี้นะครับแต่อย่าไปคิดมากถึงขั้นนั้น
อะค่ะ <laughs> โอเค ระวังโดนจับได้ไหมอาจารย์ถ้าไพ่ใบเนี้ย
อ่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บอกได้เลยว่าจับไม่ได้นะ
ค่ะ จับไม่ได้อ๋อ
ตัวนี้ยังเป็นความลับอยู่
ยังเป็นความลับอยู่โอเคได้ค่ะก็ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับคนวันศุกร์วันสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์วันเสาร์ค่ะอาจารย์อ่า
ใช่ครับ ครับ วันเสาร์นี่ลูกศิษย์ผมเยอะเลยนะวันเสาร์
<laughs>
ว้าว
ขอค่ะเป็นอะไรเอ่ยอาจารย์อาจารย์ได้มันซ้อนสองใบ
อันนี้เรียกว่าอ่าตัวนี้อันนี้เรียกว่าเกโบครับ
ค่ะค่ะ เกโบนะอ่ะ
ครับเกโบเกโบเนี่ยคือถ้าเอาเป็นภาษาชาวบ้านเลยคือ
ค่ะ
win-win ทั้งคู่
ค่ะวินวินทั้งคู่
มันคือของขวัญ
ค่ะ
แปลว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนโสดที่จะเจอคู่นะตอนนี้นะเจอแน่นอนอาจารย์รับประกันเลยว่าเจอแน่นอนนะครับอ่าจะเป็นคู่ที่ทั้งเราทั้งเขารักกันนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเรามีใจให้เขาแปลว่าเขาต้องมีใจให้เรา
ค่ะ อ๋อก็คือวินวิน
ตัวเนี้ยมันมัน win-win มันเสมอกัน
โอเค
แล้วก็เข้ามาค่อนข้างที่จะสวีทเลย
อืม สวีทเลยนะ
ครับส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะครับถ้าใครที่ลักษณะไปมาหาสู่นี่อาจจะอาจจะยินดีตกลงมาอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ อืมอุ้ยน่าชื่นชมอ่ะ
แล้วแล้วให้มองว่าคู่เราเนี่ยเปรียบเสมือนของขวัญจากพระเจ้าเลย
อ๋อโอเคไพ่ดีจังเลย
นะครับ ส่วนใครที่มีประเด็นนะอยากให้เขากลับมาเนี่ยอันนี้เจรจาได้
ค่ะ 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 เจรจาได้
แปลว่าเขายังรักเราอยู่
อืมค่ะแน่ใครที่มีปัญหาอยู่
นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเลิก ถ้าใครอยากจะเลิกแปลว่าเขาก็พร้อมจะเลิกเหมือนกันนะฮะอันนี้คือมัน
อ๋อก็คือมันมีสองด้านเนาะ
เท่าๆกันเลยครับผม
โอเคได้ win-win ทั้งสองด้าน
ครับ
ใช่ไหมคะโอเคอันนี้ก็คือเป็นแค่น้ำจิ้มย่อยๆฟังแล้วว้าวมากถามว่าแม่นไหมแม่นด้วยวันจันทร์นะคะอย่างที่อาจารย์บอกเลยแล้วก็อย่าลืมถ้าคนที่สนใจอยากเรียนจริงๆนะคะติดต่อเข้ามาที่ทางเพจสมาคมก็ได้ค่ะโทรนะคะเบอร์โทรนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สองนะคะย้ำอีกทีนะคะเรียนวันเสาร์และอาทิตย์นะคะมีออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะมาเรียนเองหรือว่าจะเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะเรียนวันละสามชั่วโมงนะคะหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนจบนะคะเริ่มเรียนตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายโมง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะคะคอร์สละ สามพัน บาทอันนี้รวมค่าไพ่คุ้มคุ้มมากอยากให้มาเลยมาเรียนด้วยกันเริ่มเรียนนะคะวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาสะดวกมาเลยค่ะพุธพฤหัสศุกร์นะคะเรียนวันละสองชั่วโมงนะคะสิบสองครั้งอันนี้เรียนออนไลน์เท่านั้นนะคะเริ่มเรียนตั้งแต่สองทุ่มตรงถึงสี่ทุ่มตรงนะคะก็เริ่มเรียนอันนี้เริ่มเรียนนะคะยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ค่าเรียนเท่ากันค่ะ สามพัน แต่ถ้าเกิดสมมติคุณมีเพื่อนหลายคนแล้วสนใจศาสตร์นี้เนี่ย ถ้ามาท่านเดียว สามพัน สองท่าน ห้าพัน หรือถ้ารวมกันมา สามท่านเนี่ย ก็คิดแค่ เจ็ดพัน รวมค่าไพ่ด้วยแล้วนะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ สุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงว่าทำไมควรต้องมาเรียนอักษรรูนหรือหรือเกี่ยวกับวิชารูนกับอาจารย์คะ
ตอนนี้ ถ้าพูดถึงวิชาโหราศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะว่ามีคนศึกษากันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ศาสตร์รูนเนี่ยเป็นศาสตร์ที่จริงๆเอาจริงๆไม่ใหม่แล้ว
ค่ะ
ถือว่าไม่ใหม่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ ไพ่ค่อนข้างกระชับ
ค่ะ
นะฮะ ถ้าคุณบอกว่าโอ้โหเรียนไพ่หลายๆใบเนี่ย จำยาก แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเรียนไพ่อื่นๆได้เนี่ยรูนคุณต้องเรียนได้
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับ เพราะว่ามีแค่ ยี่สิบสี่ ใบ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มันมีทั้งตำนาน มีทั้ง basic meaning อะไรที่ให้จะให้คุณสามารถใช้ตรรกะในการคิดได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ รีบเรียนก่อนที่ที่ที่คุณจะตกเทรน
ค่ะ อ่า ตอนนี้มันกระแสกำลังมาเลยนะก็กระแสกำลังมา
นะฮะ มาครับมาเพราะคุณคุณดูจากซีรีส์ดูจากอะไรได้
ค่ะ อ่าค่ะ
นะฮะว่าอักษรรูนนี่คือในยุโรปนี่คือกว้างมาก
ค่ะ
นะครับ
โอเค ก็ฝากอีกทีนึงนะคะ ถ้าใครสนใจจริงๆ ก็ทักเข้ามาที่เพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ จะมีแอดมินคอยตอบให้ตลอดเวลา หรือว่าพิมพ์มาไม่ทันใจโทรมาค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติของเราเนี่ยยังมีสอนอีกหลายวิชามาก ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ ไพ่ออราเคิล ไพ่ยิปซี เจ็ดตัวเก้าฐานลายมือลายเซ็น มีหมด ใครสนใจศาสตร์ไหนก็พิมพ์ทักเข้ามาถามได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ